อ่ามื้อนี้ก็ มาจบ เอางัวเพิ่นเนาะตัดหญ้าให้งัวคือเก่า <coughs> มารอบนี้ตั้งรอบก้อนเนาะ เข้าออกมาแล้วบาทนี่เนี่ย เข้าสองมาเลยพี่เพื่อนเอ้ย เอา เข้าสองมาแล้ว จะนอนก็ได้เกี่ยว เนาะ เออบรรยากาศยามเช้าลมพัดเย็นว้อยวอย เข้าออกห่วงแล้ว เอามารอบก้อนฮะ ยังพระสองมารอบนี้สองมัด หักละหักแล้วเนาะ เข้าสองมาแล้วพี่เพื่อน มารีวิวบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาให้เบิ่งเนาะ บ่อน้อยก็มาตัด หญ้าให้งัวคือเก้าเสาร์อาทิตย์ ตัดหญ้าให้งัวแล้วก็สิเข้าไปเที่ยวดงเที่ยวป่า เก็บบรรยากาศ ให้พี่เพื่อนได้ เบิ่งได้ชมเนาะ นี่ เขาออกห่วงหมดแล้ว นี่ก็หญ้าเนาะช่องไว้ให้งัวเพิ่น แต่ละอาทิตย์เราก็มาตัดตามขนาดนี่แหละ ตัดให้เพิ่น บ่ตัดให้ก็บ่ได้กิน เออห้องหลังหลังอยู่ <laughs> พุ่นละงัวก็อยู่ภาคถงเนาะ เออ อยู่ภาคทงนา เขากำลังเอาห่วงเนาะ มาที่นาก็ อาจจะได้เห็นข้าวสุกเหลืองบาทนี่ เนาะ กับร่างชองคัก เนาะ เล่นสไลด์อยู่โหท่ากิน <laughs> โอ้ย <laughs> โอ้ฮะ เห็นพระเจ้ามากอ่ะ มาทาเราได้ฮะ อ่าวันนั้นเขาก็ตัดขั้นนี้ เกี่ยวใส่หันเนาะมันนี้สิมาตัดขั้นนี้มันนี่ ตัดให้เพิ่นนี่เนาะหญ้านี่ ตัดเต็มหมดขั้นนี้พ่อ นี่ วันนั้นเขาตัดขั้นนี้ มากับลูกชายลาคือเก้า นี่ลูกชายลาเนี่ยโอ้ย ทักทาย เอฟ ซี ของเด้อนี่ นี่ เออทานนี่เด้อ อืมวันนี้ตัดขั้นนี้เนาะ แปลงนี้ก่อน อืม หลังจากตัดหญ้าให้แล้วก็เอามาให้เพิ่นกินนี่โอ้ย มักใจแหล้วเพิ่นว่า <laughs> ที่ตะเวนผู้เจ้าเอามาห้องล่างล่างชะโลได้ มามื้อนี้ก็ได้สมาชิกใหม่อีกตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ย อามามื้อก่อนถ้าชอกตัวนี้นี่เนาะ อามามื้อนี้ได้อีกตัวหนึ่งผู้เนาะ อ่าเพิ่นได้อีกตัวหนึ่งแล้วผู้นี่อยู่แคมป์ป่าเนาะ สมาชิกใหม่นี่เนาะ อ่าพอดีเป็นตะเพงาน <laughs> โอ้ เนาะ มาเมื่อนั้นได้ชองตูนี้นี่เนาะชองพระองค์น้อยนี่มามันนะ <laughs> นี่เป็นตาเพงได้สามอาทิตย์เลยเด้อนี่ได้สาวปลายวันเนาะสาวอีกวันละ อ่ะตัวนะเนาะตัวน้อยๆบางโกไม้หาก็ได้ เนาะ มาเทาะทางคุณโดลาเด้อผู้ อืมเจ้าของเพิ่นอันนี้ กำลังหาหญ้ามาให้นี่ นี่ <laughs> โอ้ยงูเพิ่นกระทากินน้ำเพิ่นอยู่ไรนี่ได้พุ่น กิมเฮาเออพุ่น <laughs> ญาติเอาน้ำมือน้ำหยัง เพาะลงแล้วนะล่ะ เพาะอ้าลงก็เก็บเอา อืม เนาะ เอ้ยใหญ่บ้าวแล้วนี่ <laughs> ได้สามอาทิตย์แล้วเนาะสามอาทิตย์แล้ว สามอาทิตย์แล้วมาเบิ่งงูน้อยเด้อนี่นี่นี่อ้าย <laughs> เอาเป็นตาแพงเป็นตาแพง อ่ะตัวน่ะเนาะได้ไหมอะนะฮะหาก็ได้อาทิตย์หนึ่งเวลาตัวนั้นลา น้อยนะฮะก็ได้อาทิตย์หนึ่งเนาะ นี่ จะนอกกับแม่นี้ออกนี่ อ่าหาก็ได้แม่นั้นเนาะแม่นั้นลูกเพิ่น โอ้ตัวน้อยตัวใหม่ออกใหม่เนาะ แดกแดกแดกหาก็ได้อาทิตย์หนึ่งนี่ สองตัวนี้เราบอกว่าแล้วได้สามอาทิตย์แล้วนี่หั่นละ เล็มหญ้าเลยเนาะกัดหญ้ากัดหยัง โอ้ปลายหูขาดออกละ ยังกระดอกเหวมัน อ่ะบัดปล่อยเข้าถุงยังสิยิงไหม ยังสิหนีบไหม มาเบิ่งสมาชิกไหมเนาะงัวน้อยงัวน้อย อ่าจังน้อยกับแม่นี่อีกนี่แม่นี่กับแม่ชื่อนี่กำลังถือผ้า กำลังถือผ้าประมาณเดือนนี้เดือนหน้าก็ได้เนาะสิออกละ ปีนี้ก็สิได้ประมาณ สิบปลายตูเนาะ ครับ บ่ได้เห็นอย่างเสาร์อาทิตย์เนาะเอายามาให้งูมันมายังบ่หมดได้งูนี่ลาเลย ไปทางใดวะ งูยังมาบ่ครบเนาะอยู่ตามปลาเล่าพุ่นบ่ อ่ะ นี่ตัวได้ไหมเนาะ ได้ไหมเลย สีขาวน้อยๆเนาะออกออกสีด่างๆ <laughs> โอ้ยนี่ตัวนี้งามนี่งูน้อยตัวนี้เนาะหลังดำนี่ งามกว่าหมู่เลยเนาะ ตัวนั้นก็งามอยู่แต่ว่า <laughs> ตัวนี้งามกว่าเนาะ อามา อามา <laughs> เป็นตะแพงเนาะเป็นตะแพง นี่แหละอยู่ไห้อยู่หน้าบ่ได้เฮ็ดสั่งเนาะ สาวไห้สาวนาเลี้ยงงัวเลี้ยงหยังนี่ อันนี้ก็ใกล้สิได้น้องแล้วนี่ <laughs> ข้าวก็ออกห่วงมาแล้วเนาะ เดือนสิบเอ็ดเนาะ อืม ออกห่วงเต็มเลยมาที่นานี่ เหลืองสุกมาแหละเนาะอ่าที่นี้หากะออกห่วง บรรยากาศกัดโอ้ยคักเนาะ ผู้พาป้าเขาอ้อม เย็นสบายลมพัดเย็นวีวี ทางนั้นก็ผ่าเด้อพี่ๆเพื่อนเนาะ ผ่าภาคผ่าภาคนั้นก็เป็นบ้านผาสงีมผาคาก เนาะ คนละภาคผ่า บ้านบ่าวน้อยก็อยู่พุ่นแหละทางพุ่นแหละเนาะ ทางชนผานี่แหละชนผาไปจากบ้านมาหา สวนหญ้านี่ก็ประมาณอยู่สามสี่กิโลเนาะ สามสี่กิโล ได้สามมูนอ่าสามมูน <laughs> สามมูนนี่ปีหน้าได้บ่ลูกนี่ฮะ <laughs> เอา ซื้อเป็นสาวมูนสาวมรดก <laughs> โอ้ยานหมูเนี่ยนี่ วัวน้อยนะเป็นตะแพงเนาะหักออกใหม่ ออกใหม่ นี่ <laughs> เนาะ อ่าตัวเทิกอีบ่นี่เบิ่ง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 โอ้ตัวแม่ <laughs> โอ้ได้ลูกสาวมา มาที่นี้ได้ลูกสาวเนาะที่ก่อนนั้นได้ลูกชายสองคน เนาะนี่ นี่ตัวได้ไหมฮะลูกสาวนะโอ้ เพิ่นยังบ่ลืมคนเพิ่นยังยานอยู่ <laughs> ไปลีตามซอกตามมุม เออฮันดีฮะฮะฮะเป็นตะแพงเนาะ เป็นตะแพงได้ เบิ่ง ซูมเบิ่งก็เด้อ <laughs> โอ้ย สีจำป่าเนาะ นี่สีจำป่าสีจำป่า อืม มาท่ากินหญ้านี่ฮะประเทศอย่าง อ้าวหัวมันคือมาบกครบเนาะไปทางไหนเด้ อ๋อ หัวว่าบกครบ สงสัยอยู่ทางในเนี่ยเขาออกมาบ่ไหนๆเนาะ ไปพุ่นละตัวใหม่ อ่าประมาณนี้ก่อนเนาะอ่าอาทิตย์หน้ายังมาเบิ่งอีกว่าสิได้อีกจักตัว สมาชิกใหม่เนาะ <laughs> อาทิตย์นี้ได้ตัวหนึ่งแล้วทีนี้ปีนี้ได้สามตัวแล้วเนาะได้สามตัวแล้ว อ่าอีกทิศหน้าตั้งเป้าไว้ปีมันมีอยู่สิบ สิบสิบปลายแม่บ่เท่าไหร่เบิ่งเด้อแม่สิได้ลูกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดสิบสอง สิบสามแม่เนาะหาก็ได้สามยังอีกสิบโต ยังอีกสิบโตปีนี้หาหาก็ได้สาม นี่แม่นี้เนาะ <laughs> หูได้นี่ได้ <laughs> อยากกินเก๋อ เนาะอันนี้โง่เถิกอันนี้หาก็ได้น้องหนึ่งกำลังงาม แม่นี้ได้ยังพัฒนาได้นี่แม่บีนี่ก็ยังพัฒนาได้เนาะ อ่าซ้ำนี้เนาะอ่าอาทิตย์หน้ามารีวิวกันอีกว่าสิได้สมาชิกใหม่เพิ่มอยู่บ่หรือว่าแนวใดเนาะ แม่นี่ก็ยังพัฒนาได้เนาะ ยังอีกสิบแม่ เนาะยังอีกสิบแม่ปีนี้ตั้งเป้าไว้เอาสิบสามโต <laughs> ปีหน้าอีกเนาะ อ่าปีนี้สิบสามโต เอาปีละสิบโต พอได้จุนเจือครอบครัวเนาะ นี่ตัวนี้มันเป็น กระตุ้นกระตีดเนาะเอาให้ละเอาให้ นี่ นี่ทากินหัวซอง <laughs> นี่เห็นหญ้ามาแล้วเราได้อืม นี่เนาะ ว้าวุ่นแล้วเพิ่นเห็นหญ้ามาแล้วว้าวุ่นแล้ว <laughs> อืม ว้าวุ่นขนาดเลยเนาะอาชำนี้เด้อเนาะ โอกาสหน้าพบกันใหม่เนาะ อ่ามารีวิวให้เบิ่งอีกเนาะทีนี้เอาซ้ำนี้ก่อน เดี๋ยวออกจากนี้ก็สิไปหาคลิปอยู่ ดงอยู่ป่าตัดบุญตัดสารมาให้พี่เพื่อนเบิ่งเนาะ อ่าคลิปนี้ก็เอาซ้ำนี้ก่อนอ่าถ้ามักคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ กด subscribe เนาะอ่ากดติดตาม ให้บ่าวน้อยเนี่ยเด้อเนาะ